นื้อหาหลักที่เราจะมาพูดในวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องผู้อพยพ ซึ่งแน่นอนว่าประเด็นเนี่ยมันเป็นประเด็นที่แน่นอนว่ามัน global หรือว่าระดับโลกมาอย่างเป็นเวลายาวนานแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ในปัจจุบันก็คือว่ามันแพร่กระจายไปอย่างแบบมีนัยสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่ในพื้นที่ยุโรปหรือว่าอเมริกาเท่านั้น แต่ว่าเราอาจจะเห็นประเด็นที่เห็นได้ชัดเจนจากญี่ปุ่นอย่างในเอเชียอย่างเงี้ย แม้กระทั่งประเด็นใน ไทยเองเรื่องกัมพูชาอะไรก็ตามเนี่ย เราจะเห็นประเด็นเรื่องผู้อพยพ ที่ตั้งแง่เรื่องประเด็นต่างๆเหล่านี้ เนื้อหาเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องภาพใหญ่ของสิ่งที่เรียกว่าอาจจะเรียกเป็นวิกฤตการณ์ผู้อพยพ ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกว่ามันสามารถมองทั่วโลกได้อย่างไรบ้าง รวมถึงต้นตอมูลเหตุที่มันทำให้เกิดวิกฤตการณ์ผู้อพยพทั้งในหลายๆประเทศนั้นนะแน่นอนว่ามันไม่ได้เกิดได้ภายในวันเดียว แต่ว่ามันใช้ระยะเวลาอย่างยาวนานและมันฝังรากลึก เราจะมาอธิบายว่า รากที่ทำให้เกิดผลที่เราเห็นในปัจจุบันก็คือเรื่องผู้อพยพเนี่ยมันมาได้อย่างไร รวมถึงการมองในอีกมุมมองหนึ่งว่า นโยบายต่อต้านผู้อพยพต่างๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็จะมีผลดีและผลเสีย ซึ่งเราจะมาคุยกันในประเด็นเหล่านี้ว่ามันจะมีทั้งผลดีและผลเสียทั้งในระยะสั้นและระยะยาวอย่างไรจะมาคุยกันในประเด็นเหล่านี้กันนะครับ
อ่าฮ่าก่อนจะดูวิดีโอนี้ยังไม่ได้ Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
คำถามอย่างแรกเลยก็คือ ประเด็นเรื่องผู้อพยพนั้นน่ะมันมีที่มาที่ไปอย่างไร สิ่งที่เราเห็นได้ว่ามันกลายเป็นประเด็นปัญหาที่มันต้องพูดคุยกันก็คือเรื่องตั้งแต่วิกฤตผู้อพยพในยุโรป เมื่อประมาณ10ปีก่อน ซึ่ง10ปีก่อนนั้นน่ะประเทศในสหภาพยุโรปนั้นน่ะต่างรับผู้อพยพเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะ1จากแอฟริกา และสิ่งที่มันเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดวิกฤตผู้อพยพก็คือการที่มีผู้อพยพนั้นน่ะจำนวนมากมาจากซีเรียซึ่งมันมีสงครามกลางเมืองในขณะนั้น และแน่นอนว่าเยอรมนีนั้นน่ะกลายเป็นประเทศที่รับผู้อพยพโดยเฉพาะจากตะวันออกกลางนั้นน่ะเป็นจำนวนมาก และมันก็จะมีหลายๆประเทศโดยเฉพาะฝรั่งเศสที่รับผู้อพยพมาจากแอฟริกาซึ่งเป็น อดีตอาณานิคมของตัวเองเช่นเดียวกัน แน่นอนประกอบการที่ข้ามฝั่งอีกแอตแลนติกหนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกา ในระยะเวลาไล่เลี่ยกันก็คือตัวโดนัลด์ทรัมป์นั้นน่ะในการเลือกตั้งสมัยแรกของโดนัลด์ทรัมป์ในปี 2016 นั้นน่ะแน่นอนว่าทรัมป์ก็ได้มีการเสนอว่าจะสร้างกำแพงกั้นระหว่างอเมริกากับเม็กซิโกหรือเปล่าในช่วงระยะเวลานั้น ถึงแม้ว่าในระยะเวลาต่อมานั้นน่ะเรื่องการสร้างกำแพงนั้นน่ะมันไม่ได้คืบหน้ามากเท่าที่ควรที่ว่ามันจะกั้น ทั้งพรมแดนระหว่างอเมริกาและเม็กซิโกได้ แต่สิ่งที่เราเห็นได้ก็คือแนวคิดเรื่องของการแบ่งแยกระหว่างกัน ระหว่างสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกที่มันเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่สมัยแรก แต่สิ่งที่มันเป็นผลในระยะหลังเวลาต่อมานั้นน่ะจากยุโรปและอเมริกาก็คือ พรรคที่มันมีนโยบายเรื่องต่อต้านผู้อพยพนั้นน่ะซึ่งแน่นอนว่ามักจะกองไปที่พรรคฝ่ายขวาหรือแม้กระทั่งขวาจัดนั้นน่ะ ได้รับการเลือกตั้งที่มันมีคะแนนมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญโดยเฉพาะยุโรปเองนั้นน่ะ ที่แน่นอนว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนนั้นน่ะที่เป็นเหตุผลในการรับผู้อพยพนั้นน่ะก็ถูกท้าทายด้วยกระแส1ชาตินิยม2ก็คือเรื่องประเด็นทางด้านเศรษฐกิจ ที่ทำให้พรรคที่ต่อต้านผู้อพยพนั้นน่ะได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น และการกลับมาของทรัมป์ในสมัยที่2นั้นน่ะแน่นอนว่ามันชัดเจนกว่าสมัยแรกก็คือ ความพยายามที่จะไล่ผู้อพยพไม่ว่าจะ สาเหตุใดก็ตามนั้นน่ะก็คือทำให้มันตีกรอบกว้างมากขึ้น นอกจากผู้อพยพที่ผิดกฎหมายนั้นน่ะ อาจจะรวมถึงผู้อพยพที่ อาจมาตามถูกต้องตามกฎหมายเพื่อแน่นอนว่าเหตุผลก็คือการที่จะทำให้ คนอเมริกันได้รับงานมากยิ่งขึ้นจากการที่เขามองว่า คนอพยพเหล่านี้ก็คือมาแบบว่าแย่งคนอเมริกันทำงานนี่ก็คือสิ่งที่แบบว่าเป็นแนวโน้มมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเราเห็นได้กระแสที่มันกระจายกว้างมากขึ้นแม้กระทั่งญี่ปุ่น หรือว่าสหราชอาณาจักรที่มันมีการประท้วง เรื่องเกี่ยวกับประเด็นผู้อพยพต่างๆหรือแม้กระทั่งอาจจะมองถึงไทยในช่วงระยะเวลาหลังที่ผ่านมาก็คือ เรื่องเกี่ยวกับกัมพูชา แน่นอนว่าเรื่องกัมพูชานั้นน่ะมันก็เป็นประเด็นเรื่องชายแดนแต่ว่ามุมมองทัศนคตินั้นระหว่างผู้คนสองฝั่งนั้นน่ะ แน่นอนว่าในฝั่งไทยก็จะมีเรื่องของผู้อพยพแรงงานจากต่างชาตินั้นน่ะก็ผมนับเป็นหนึ่งในประเด็นที่มันอยู่เกี่ยวกับผู้อพยพด้วยถึงแม้ว่าแน่นอนว่าผู้อพยพมันก็รวมถึง การที่เข้ามาทำงานที่ไม่ใช่การลี้ภัยจากความขัดแย้งอะไรอย่างเดียว จากที่เราเห็นเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้นน่ะแนวโน้มที่ประเด็นเรื่องผู้อพยพที่ได้รับความสนใจและ รัฐบาลประเทศต่างๆนั้นน่ะพยายามที่จะมีมาตรการต่างๆในการที่จะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับผู้อพยพมากยิ่งขึ้นนั้นน่ะแน่นอนว่ามันก็จะมีคำถามว่าแล้วสาเหตุที่ทำให้เรื่องเหล่านี้มันกลายมาเป็นสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันนั้นน่ะมันมีอะไรบ้าง สิ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญน่ะที่ผมให้ความสำคัญและมันน่าจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ โลกาภิวัตน์หรือ globalization แน่นอนว่าโลกาภิวัตน์ที่หลายๆคนอาจจะได้ยินคำนี้แล้วอาจจะเข้าใจก็คือการที่แบบว่าโลกมันเชื่อมโยงกันมากยิ่งขึ้น การติดต่อสื่อสารการเคลื่อนย้ายคนการรับรู้ต่างๆนั้นมันรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แต่พูดถึงโลกาภิวัตน์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงทศวรรษ 1990 นั้นน่ะ แน่นอนว่ามันจะเกิดไม่ได้ ถ้ามันไม่มี2สิ่งเหล่านี้ก็คือ 1 ก็คือเสรีนิยมทางเศรษฐกิจ หรืออาจจะผมจะพูดว่าคือเสรีทางเศรษฐกิจ และอย่างที่2ก็คือประชาธิปไตย 2 อย่างเนี่ยมันมาควบคู่กันในตั้งแต่ช่วง 80 โรนัลด์ เรแกนเป็นต้นมา จนกระทั่งหลังสงครามเย็นสิ้นสุดนั้นน่ะ มันก็เลยทำให้โลกาภิวัตน์นั้นน่ะ มันสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ภายใต้2เงื่อนไขก็คือเสรีทางเศรษฐกิจทางการค้าและประชาธิปไตย แต่แน่นอนว่าอย่างที่ผมพูดมาก่อนเนี่ยก็คือความสำคัญที่ ทำให้โลกาภิวัตน์มันมาถึงได้ขนาดเนี่ยสำคัญก็คือเสรีทางเศรษฐกิจและประชาธิปไตย แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นผลกระทบข้างเคียงก็คือการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น การเคลื่อนย้ายคนที่เสรีมากยิ่งขึ้น เราจะเห็นจากสหภาพยุโรปที่มันรวมกัน ในปี 1992 นั้นน่ะ มันทำให้คนในประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปนั้นน่ะ เคลื่อนย้ายไปยังที่ต่างๆได้โดยไม่ต้องมีเอกสารผ่านแดนเนี่ยก็คือความพยายามหนึ่งภายใต้สิ่งที่เรียกว่าโลกาภิวัตน์เสรีทางเศรษฐกิจต่างๆ รวมถึงการรับรู้ทางการเมือง ทางด้านข่าวสารต่างๆที่มันรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนี่ก็คือผลกระทบ จาก โลกาภิวัตน์แต่ คำถามกลับมาก็คือแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผู้อพยพ มันจะมีประเด็นหนึ่งที่ผมพูดก่อนหน้านี้ก็คือการเคลื่อนย้ายคนที่มันเคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้นเสรีมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือหนึ่งในจุดที่จะทำให้คนนั้นสามารถ เคลื่อนย้ายไปทำงานที่ใดที่หนึ่งได้ง่ายมากยิ่งขึ้น รวมถึงข้อลดหย่อนเรื่องของการอพยพเข้าเมืองมากยิ่งขึ้น แต่ แค่การเคลื่อนย้ายคนมันง่ายยิ่งขึ้นนั้นน่ะ มันมีเงื่อนไขในการเคลื่อนย้ายคนที่มันค่อนข้างที่จะบอกว่าเราเห็นได้ว่าประเทศที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องประเด็นผู้อพยพนั้นน่ะ สังเกตว่ามักจะเป็นประเด็นที่ ลองสังเกตว่ามันจะเป็นประเทศที่ พัฒนาแล้วโลกที่1หรือว่ามีความเจริญมีค่าแรงที่สูงมาก สิ่งที่ผมจะสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่มันเกี่ยวข้องกับประเด็นผู้อพยพก็คือการที่ แบ่ง2อย่างก็คือ ประเทศที่พัฒนาแล้วและอย่างที่2ก็คือประเทศที่กำลังพัฒนาและด้อยพัฒนาจะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจรวมถึงการนำส่งโลกาภิวัตน์รวมถึงประชาธิปไตยเหล่านี้ แน่นอนว่าการเปิดเสรีทางเศรษฐกิจที่ผมให้ความสำคัญก็คือ การที่เงินนั้นน่ะ มันไหลไปยังประเทศที่ด้อยกว่าจากประเทศที่มันพัฒนาแล้ว และมีค่าแรงสูงกว่าพยายามที่จะหา แรงงานราคาถูกจากประเทศที่กำลังพัฒนาและด้อยกว่าและประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นจริงๆ แต่แน่นอนว่าความเสรีนั้นน่ะมันเอื้อต่อประเทศที่พัฒนาแล้วโดยเฉพาะการที่ไหล ไปยังประเทศที่มันมีต้นทุนต่ำในการผลิตเพื่อตอบสนองต่อคนในประเทศที่จะมีสินค้าราคาถูกมากยิ่งขึ้น ในทางกลับกันนั้นน่ะ คนที่ อยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาหรือด้อยพัฒนานั้นน่ะ ต่างก็เห็นโอกาสที่จะย้ายไปยัง ประเทศที่มันพัฒนาแล้วและมีค่าแรงที่สูง มุมสะท้อนกลับกันมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ที่จะทำให้เสรีนั่นน่ะมันทำให้คนอยากทำงานที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม หรือแม้กระทั่งสิทธิมนุษยชนที่มันมาคู่กับประชาธิปไตยเหล่านี้นั่นน่ะ มันทำให้การที่มันจะกีดกันผู้อพยพในช่วงทศวรรษ 80-90 นั้นน่ะ มันไม่ค่อยที่จะเข้มงวดหรือว่าจำกัดมากกว่านั้นก็คือมันเหมือนผ่อนปรนในบางกรณี แต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนก็คือความรู้สึกเมื่อเวลาผ่านไป หลายๆทศวรรษหลายๆสิบปีนั้นน่ะ สิ่งที่เราเห็นได้ปัจจุบันน่ะมันทำให้คนในประเทศโดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วนั้นน่ะ มองว่าคนที่เข้ามาอพยพนั้นน่ะมาทำงานหรือว่ามาอะไรก็แล้วแต่นั้นน่ะ ให้ความรู้สึกว่าแย่งงานคนในพื้นที่อย่างที่หนึ่ง หรือแม้กระทั่งความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรมความรู้สึกที่จะโดนถูกกลืนกินจากวัฒนธรรมที่ภายนอกก็หมายความว่าคือคนที่อพยพมานั้นน่ะไม่ได้ทำตัวกลมกลืนให้กับ คนที่อยู่ในพื้นที่มาก่อนแล้วมันก็เป็นความแตกต่างทางวัฒนธรรม หรือแม้กระทั่งประเด็นทางสังคมที่อาชญากรรมมากยิ่งขึ้น มันเป็นประเด็นหลายๆประเด็นที่มันคละคลุ้งด้วยกันทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ทีเนี้ยเมื่อนโยบายจากรัฐบาลทางฝ่ายการเมืองนั้นน่ะมันมาเป็นอย่างนี้และความ ดันทางด้านเศรษฐกิจสังคมมากยิ่งขึ้นนั้นน่ะ มันก็เลยพยายามที่จะหารูระบายออกทางด้านการเมือง แน่นอนว่า พรรคหรือว่าบุคคลทางการเมืองนั้นน่ะที่มีความพยายามที่จะแบบว่า ตอบสนองต่อแรงดันที่มันมีความไม่พอใจต่อประเด็นเรื่องผู้อพยพนั้นน่ะเราจะเห็นได้จากแบบอย่างโดนัลด์ทรัมป์อะไรต่างๆที่เราเห็นได้ชัดเจนหรือแม้กระทั่งในยุโรปต่างๆมารีเลอแปง หรือแม้กระทั่ง AfD เยอรมัน หรือแม้กระทั่งพรรค Reform UK ของสหราชอาณาจักรนั้นน่ะแน่นอนว่า พรรคการเมืองเหล่านี้หรือว่าบุคคลทางการเมืองที่ผูกโยงกับพรรคการเมืองเหล่านี้ ก็ใช้ประเด็นที่มันมีแรงดันทางการเมืองนั้นน่ะในการที่จะแบบว่าเสนอทางออกในการที่จะแบบว่า ปล่อยรูรั่วทางการเมืองหรือว่าสร้างแบบว่า ตอบสนองทางการเมืองในการเล่นเรื่องประเด็นผู้อพยพ ที่มันจะมองได้อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นประชานิยมฝ่ายขวาในปัจจุบันเหล่านี้ แต่แน่นอนว่า มองมุมกลับกันน่ะในทางเศรษฐกิจนั้นน่ะ สิ่งที่เราเห็นได้จากการที่มีนโยบายเรื่องต่อต้านผู้อพยพมักจะเกิดในประเทศที่พัฒนาแล้ว การต่อต้านผู้อพยพนั้นน่ะ อาจจะไม่เข้าท่าในมุมมองของเศรษฐกิจก็คือการที่แบบว่า ผู้อพยพมีค่าแรงที่ต่ำกว่าคนในประเทศนั้นน่ะ นายทุนน่ะอาจจะไม่ชอบที่แบบว่ามันจะไม่สามารถ ทำให้ ลดต้นทุนหรือแม้กระทั่งที่จะแบบว่า มีแรงงานในภาคบริการภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตต่างๆนั้นน่ะ ที่โดยเฉพาะคนที่อยู่ในประเทศเดิมก่อนนั้นน่ะที่ แน่นอนว่าส่วนมากกลายเป็นชนชั้นกลางและเป็นไปในทางเดียวกันก็คือมีอัตราการเกิดที่ลดลงซึ่งมันนำมาสู่แรงงานในภาคตลาดที่ มันน้อยลง แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นน่ะในทางการเมืองนั้นน่ะมันอาจจะไม่ใช่ และแน่นอนว่ามันเข้าท่าเสมอในการที่จะแบบว่า บุคคลทางการเมืองหรือพรรคการเมืองที่ เสนอประเด็นที่มันไม่สามารถมีช่องระบายได้และเป็นทางออกให้กับหลายๆคนที่แบบว่ามี ความรู้สึกว่ามัน ไม่ถูกต้องมันไม่เป็นอย่างนี้และมันไม่ได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะประเด็นผู้อพยพนั้นน่ะ แน่นอนว่าความไม่พอใจนั้นน่ะนำมาสู่การที่พรรคที่มันมีการต่อต้านผู้อพยพผู้นำทางการเมืองที่มีแนวคิดแบบเนี้ย ได้รับ คะแนนเสียงมากยิ่งขึ้นหรือแม้กระทั่งมีอำนาจในรัฐบาล ที่นำมาสู่การดำเนินนโยบายเหล่านี้แต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับแล้วแต่ประเทศว่าจะปกครองในระบอบแบบไหน ซึ่งแน่นอนว่าโดยเฉพาะในยุโรปที่ปกครองด้วยระบบรัฐสภานั้นนะมันอาจจะไม่ง่ายในการเปลี่ยนถ้าไม่ได้เสียงแบบว่าท่วมท้นจริงๆอย่างฮังการี ที่มีเสียงส่วนใหญ่แบบเด็ดขาดทำให้ดำเนินนโยบายต่างๆได้แต่ว่า หลายๆประเทศนั้นน่ะ ที่มีพรรคการเมืองที่มันเป็นเบี้ยหัวแตกอะที่มีเสียงที่มันเป็นกระจิบกระจอนนั้นน่ะ มันไม่สามารถเปลี่ยนไปอย่างง่ายดายอย่างแบบสหรัฐที่เราเห็นอย่างโดนัลด์ทรัมป์นั่นน่ะถึงแม้ว่าจะถูกถ่วงดุลด้วยระบบต่างๆนั้นน่ะ แต่แน่นอนว่าอำนาจประธานาธิบดีที่เป็นดั่งกษัตริย์ที่แค่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชนเท่านั้นน่ะ ก็ยังถือว่า powerful และทรงพลังในการที่ยังจะเปลี่ยนนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงระยะเวลาที่เหลือของเขาในช่วงต่อจากนี้ และมุมกลับกันของประเทศไทยนั้นน่ะ ผมก็มองว่าถ้าจับประเด็นเรื่องผู้อพยพกับประเทศไทยและมาเปรียบเทียบกับ เรื่องของ ประเด็นระดับชาตินั้นน่ะไทยอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้น หมายความว่าไงหมายความว่าการที่ ความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชานั้นน่ะ คนไทยก็อาจจะต่อต้านหรือไม่เห็นด้วยกับแรงงานกัมพูชา แต่ ในที่เนี้ยมันก็จะหมายถึงการที่ต่อต้านแค่แรงงานกัมพูชา ซึ่งแน่นอนว่าก็ยังมีการพูดถึงว่า คือถ้าไม่ได้กัมพูชาเราก็ยังมีแรงงานจากอื่นๆอยู่ นั่นแสดงว่าคือมันไม่ได้ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องผู้อพยพที่มองว่ามาแย่งงานคนไทยอะไรก็ต่าง คนไทยก็ยังพูดถึงเลยว่า งานบางอย่างคนไทยก็ไม่ทำในลักษณะความหมายอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันไกลจากประเด็นที่มันเกิดขึ้นในอเมริกาในยุโรปหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองที่มันมีประเด็นต่อต้าน ผู้อพยพด้วยสาเหตุที่ ก่ออาชญากรรมเอ่ยหรือว่าเรื่องของด้านวัฒนธรรมการปฏิบัติทางด้านวัฒนธรรมที่มันไม่กลมกลืนกับคนญี่ปุ่นเอ่ย เหล่านี้แน่นอนว่าประเทศไทยนั้นน่ะจากแรงงานต่างชาติมันก็เป็นแต่ สิ่งที่มันแสดงให้เห็นน่ะมันไม่ชัดเจน ว่ามันเป็นประเด็นกลมๆเหล่านี้ในการต่อต้าน ผู้อพยพโดยเฉพาะกัมพูชาที่มันเป็นประเด็นตอนนี้แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องการเมืองระหว่างชายแดน ระหว่างสองประเทศมากกว่าที่จะโจมตีเรื่องผู้อพยพโดยเฉพาะสำหรับประเทศไทย แต่แน่นอนว่าเรื่องประเด็นผู้อพยพนั้นน่ะ ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ ก็ยังต้องติดตามต่อไปแต่ว่าสิ่งที่ผมสะท้อนให้เห็นก็คือว่าการที่มันเปิดเสรีทางเศรษฐกิจ นำมาสู่การที่มีผู้อพยพเข้ามาทำงานในประเทศที่พัฒนาแล้วแต่แน่นอนว่ามันจะ work ไม่ได้ถ้ามันไม่มีโลกาภิวัตน์ เสรีทางเศรษฐกิจและประชาธิปไตย ซึ่งสิ่งเหล่านี้นโยบายในการต่อต้านผู้อพยพในประเทศต่างๆนั้นน่ะ แน่นอนว่าคนก็จะมองว่าโลกาภิวัตน์มันจบแล้วและแน่นอนว่าเสรีทางเศรษฐกิจประชาธิปไตยมันก็ถดถอยลงเราสามารถสะท้อนสิ่งเหล่านี้ได้จากประเด็นผู้อพยพได้ใน อีกมุมมองหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนี่ก็คือเป็น ข้อสังเกตของผมต่อประเด็นเหล่านี้นะครับ